สวัสดีครับทุกคน ในวัยผู้สูงอายุร่างกายก็จะเสื่อมสภาพลง สมองก็เช่นกัน วันนี้เราจะมาบริหารสมองเพื่อชะลอความเสื่อมของสมองกันนะครับ ท่าที่หนึ่ง มือข้างขวาตั้งฉากขึ้น มือข้างซ้ายแตะปลายศอกของข้างขวา จากนั้นสลับไปที่ข้างซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สอง มือข้างหนึ่งกำ อีกข้างหนึ่งแบ จากนั้นทำสลับกันทั้งหมด สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เยี่ยมมากครับ ท่าที่สาม ชูนิ้วขึ้นมา สมมุติว่ามือเป็นปากกา ข้างหน้าเราเป็นกระดาน วาดเลขแปดเป็นแนวนอน หนึ่ง สอง สาม ชูนิ้วอีกข้างขึ้นมา แล้ววาดเลขแปดเช่นกัน หนึ่ง สอง สาม จากนั้นเรากางมือออกข้างลำตัว สี่สิบห้า องศา แล้ววาดเลขแปดพร้อมกันสองข้าง จำนวนห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่สี่ กำมือขวา จากนั้นตามลง ใช้มือข้างซ้ายแบออก วางราบบนอากาศ แล้วหมุนวนออกจากตัวเอง ทำสองมือพร้อมกันห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นก็สลับด้านกันครับ กำมือซ้าย ตำ แล้วหยุด มือขวาแบออก หมุนมือออกจากตัวเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หากทำแล้วรู้สึกติดขัด ก็ให้หาโต๊ะแล้ววางมือลงบนโต๊ะ น่าจะช่วยให้ทำได้ง่ายขึ้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นก็สลับด้านกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่ห้า เริ่มจากเอามือข้างหนึ่งวางลงบนโต๊ะ แล้วกำมือ ยกนิ้วโป้งขึ้น กดไลค์ จากนั้นพับนิ้วโป้งลง กางนิ้วก้อยออก เป็นท่าดีกัน ต้องมองมือตัวเองขณะที่ทำด้วยนะครับ สลับจากมือด้านขวามาเป็นมือด้านซ้าย ทำทั้งสองมือสลับกัน กดไลค์ ดีกัน กดไลค์ ดีกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หากทำบนโต๊ะไม่ถนัด ก็ทำกลางอากาศได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่หกเราจะนับเลขกันนะครับ ชูมือขวาขึ้นมา นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยนับเป็นหนึ่ง นิ้วนางกับนิ้วโป้งนับสอง นิ้วกลางกับนิ้วโป้งนับสาม นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนับสี่ กำและแบมือออกนับห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับห้า ชูมืออีกข้างหนึ่งขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับห้า ท่าที่เจ็ดท่าผ่อนคลายความเครียด กอดตัวเองไว้ แล้วหายใจเข้า นับ หนึ่ง สอง สาม ระบายลมหายใจออกทางปาก หนึ่ง สอง สาม เราจะมาทำพร้อมกันนะครับ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า จบกันไปแล้วนะครับสำหรับท่าการบริหารสมองง่ายๆ อย่าลืมฝึกกันบ่อยๆ และขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมองที่แข็งแรงนะครับ